สัปดาห์นี้นะครับ ลูกกำลังเรียนเสียง S S ใช่ชื่อ S แต่ว่าไม่แนะนำใช้ชื่อตัวอักษรไม่ค่อยใช้ได้ในห้องสอนนะครับ เราใช้เสียงเฉยๆ S S เราจะเล่าเรื่องให้ลูกฟังว่าเราเจองูในหญ้าภาษาอังกฤษ the snake is in the grass และเราจะให้ลูกใช้ action แบบนี้นะครับ เอามือเป็นงูนะครับ และลูกจะพูดเสียง S S และร้องเพลงแบบนี้นะครับ
The snake is in the grass, the snake is in the grass. The snake is in the grass.
The snake is in the grass ทบทวนวันละ 2-3 ครั้งจะช่วยลูกเยอะนะครับ ขอบคุณครับ